สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ryden Channel นะครับ ช่องนี้มีแต่สาระนะ วันนี้อยู่กับเกม Summoners War Lost Centuria กันเหมือนเดิม เช่นเคยกับไกด์ตัวละครระดับฮีโร่ตัวละครที่ หก ของช่องเรากัน คอปเปอร์เกาะผีสิงครับ อ่าสำหรับตัวละครนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ย ไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่แต่อาจจะได้เจอบ้าง เพราะว่าเป็นตัวละครที่เฉพาะทางมากๆตัวหนึ่งแต่จะบอกว่าตัวละครเฉพาะทางตัวนี้เป็นหนึ่งในตัวละคร main หลักของทีมผมเลยครับอ่าเป็นทีมหลักของคุณไรเดนเลยนะที่ใช้ไต่ rank จนถึง rank ระดับ สี่พัน เลย เออ คนอื่นเขาเล่นลูเซนลาพิษ ชานอนุบิสอะไรก็ว่าไปผมไม่เล่นทั้ง สาม ตัวนั้นเลยครับ ผมเล่นตัวละครนี้ครับคอปเปอร์เดี๋ยวเราไปดูกันว่าตัวละครคอปเปอร์มาทำอะไรได้บ้างนะ ถึงได้สามารถส่งผมไปถึงระดับ สี่พัน ได้ skill ของตัวละครคอปเปอร์นะครับ Hammer Crash โจมตีศัตรูอยู่รุนแรงใส่ศัตรูที่อยู่ด้านหน้า ความเสียหายจะเป็นไปตามสัดส่วนพลังป้องกันของตน หากพลังป้องกันของตนมากกว่าศัตรู ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป ความเสียหายที่ทำได้จะไม่สนพลังป้องกัน หรือง่ายๆคือตัวละครนี้นะครับเป็นตัวละครที่เก่งตามสัดส่วนของ status ก็คือ ยิ่งพลังป้องกันสูงเท่าไหร่ ยิ่งตีแรงเท่านั้น มันเขียนไงว่าตามสัดส่วนพลังป้องกัน แต่แล้วก็ถ้าเกิดว่าพลังป้องกันของตัวเองเนี่ย มากกว่าศัตรู ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป ความเสียหายที่ทำได้จะไม่สนพลังป้องกันหมายความว่าตัวละครนี้เนี่ยถ้าคุณทำ defense ได้เยอะมากพอ คุณจะไม่มีทางหลีกเลี่ยง damage จากมันได้ครับ ตัวละครมันจะคล้ายๆลูเซนแหละ แต่ว่าเป็นตัวละคร บู๊แถวหน้า แรงมากๆ บอกเลยว่าแรงสุดๆไปเลย ต่อไปนะครับมาดูในส่วนของหินกันบ้างดีกว่าหินนะครับ ก็หินสีเขียวเพิ่มพลังป้องกัน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็ยิ่งช่วยทำให้เงื่อนไขของการทุบไม่สนพลังป้องกันของคอปเปอร์เนี่ย ง่ายขึ้นไปอีก เพราะว่าเรามีหินเขียวยังไงล่ะ ทุบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อไปนะครับจะเป็นหินสีม่วงซึ่งเป็นหินที่ดีที่สุดของคอปเปอร์นะครับก็คือ คอปเปอร์เนี่ยมาใช้ mana สี่หน่วยเลยนะ ถือว่าเยอะนะครับ ถือว่าเยอะกับ damage ที่ทำได้เนี่ยผมถือว่าเยอะมาก การที่คุณมีหินสีม่วงเนี่ยจะช่วยลดค่า mana ของ skill Hammer Crash ลง หนึ่ง หน่วยทำให้คุณเนี่ยสามารถ spam skill เนี้ยได้บ่อยขึ้น คือคุณมีหินสีม่วงกับคุณเล่นทีมคอปเปอร์เป็นทีมหลักได้เลย เป็นหินที่ดีมากๆเลย ต่อไปนะครับเป็นหินสีส้มนะครับ ทุกครั้งที่เสียเลือด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะทำให้พลังป้องกันของตนเนี่ย เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์แบบ passive ติดตัวเลย อันนี้ก็ถือว่าดีมากๆ แต่ก็หายากมากๆเหมือนกัน ทุกครั้งที่คอปเปอร์เสียเลือดไป ยี่สิบห้า เปอร์พลังป้องกันของตัวเองจะเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์นั่นหมายความว่าถ้าคอปเปอร์เลือดลดอยู่ในระดับที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อันตราย มันจะทุบแบบ ติด ไม่สน defense ตลอดเวลา เพราะว่า defense มันน่าจะเยอะจัดๆเลย เพราะว่าทุกครั้งที่เสีย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อ่ะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้น สามสิบ เปอร์ เสียอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้น สามสิบ เปอร์หมายความว่าถ้าคอปเปอร์เลือดต่ำกว่าครึ่งหลอดอ่ะ defense มันจะเพิ่มขึ้นถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์นี่คือมากกว่า buff แชนนอน buff defense ให้เลเวลสามซะอีก คุณไม่มีทางหลีกเลี่ยงเลยครับ คุณจะเจอมันทุบ ติด defense ไม่สนพลังป้องกันตลอดเวลา ก็ถือว่าโหดพอสมควรเลย สำหรับตัว rune เนี่ยก็ไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับ ตัวละครนี้เก่งตาม Defense ดังนั้นเนี่ย rune ของเขานะครับล็อกชนิดเดียวเลย คือ Defense เท่านั้นทำยังไงก็ได้ให้ Defense เยอะที่สุดเนี่ยผมก็จะอัด Defense เต็มที่เลย ทุกอย่างคือเพียลงไปที่ Defense อย่างเดียวเลย ส่วนออฟรองเนี่ยผมก็หาได้ประมาณนี้นะครับออฟรอง Defense สี่เปอร์เซ็นต์ส่วนอันบนเนี่ยผมยังหาไม่ได้นะ ก็เลยใส่ไปเลยก่อนขำๆแล้วโอเคสรรพคุณประมาณนี้ เดี๋ยววันนี้เราจะเล่นให้ดูว่าคอปเปอร์เป็นยังไง ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะเอาทีมที่ผมเนี่ยใช้ไต่ rank ให้ดูเลยอ่าวันนี้เป็น special นะครับ เพราะว่าเป็นทีมหลักของผมเองดังนั้นเนี่ย ผมจะไม่สู้กับคอมให้คุณดูแล้ว ผมจะเอาทีมที่ผมจัดไต่ rank เลย แล้วก็ดูทีมไต่ rank ให้คุณดูเลยอ่ะสำหรับทีมที่ผมใช้นะครับ จะเป็นชุดประมาณนี้นะครับ ชุดแถวหน้าน้ำสามตัว เพราะว่าเนื่องด้วยว่าทีมที่ผมเจอส่วนใหญ่ในห้อง rank เนี่ย มันจะเป็นทีมทีมไฟค่อนข้างเยอะ อันนี้คือไม่นับลูเซนนะ การที่คุณใส่ตัวละครธาตุน้ำมา จะช่วยคุณโดน damage แถวหน้าเบาลง รวมถึงตัวละครทะลวงแนวหน้าอย่างลาพิษน้ำ เคเมนู ตัวไฟทั้งนั้นเลยตัวไฟกับตัวน้ำ ซึ่งถ้าเราเกิดว่าเราใส่ตัวแท้งธาตุน้ำเนี่ย ก็จะช่วยให้เราโดนได้น้อยลงเปล่าหรอกจริงๆแล้วคือตัวละครเนี่ยของผมอ่ะมัน status เยอะครับ <laughs> เลือดมันเกือบ ห้าพัน ก็เลยเอามาแท้งก่อน คุณสามารถใช้แท้งตัวอื่นได้นะ ไม่จำเป็นต้องเล่นแบบผมนะครับ ที่ผมเล่นเพราะว่าผมมีตัวละครแบบตำนานเลเวลเก้ามันก็เลยแท้งได้ดี ส่วนตัวละครที่สองครับเมแกนนะครับ ตัวนี้ขาดไม่ได้เลยเพราะว่าเป็นเมแกนหินม่วงนะครับสำหรับทีมหลักของผมเนี่ย มันช่วยเพิ่ม Attack Level สอง เพิ่มความเร็ว แล้วก็มีในส่วนของหินสีม่วงนะครับ mana เริ่มต้น สอง หน่วยตอนเริ่มเกม ซึ่งช่วยผมเนี่ยสามารถบุกได้ไวขึ้น ก็เลยใส่เข้ามา ตัวละครต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวของเบอร์นาร์ดนะครับ เบอร์นาร์ดเนี่ยผมไม่ได้ใส่อะไรนะ แค่ใส่เป็นรูเลือดปกติ มีเอฟเฟกต์เสริมพลังพิเศษอันนึงครับ ก็คือ buff ความเร็วผมเนี่ยจะนานกว่าปกติ สาม วินาที ซึ่งก็ช่วยให้ผมเนี่ยสามารถ skill ได้อย่างต่อเนื่องมากขึ้น วันนี้ก็จะรีวิวพิเศษนิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็นทีมหลักไง อวยไง อวยไง แล้วก็อันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งตัวละครสำคัญมากๆ ที่ใช้ combo กับคอปเปอร์ผมนะครับ โคนามิยะครับ คุณจะทุบได้อย่างต่อเนื่องมากขึ้นถ้าคุณมีโคนามิยะ และโคนามิยะของผมเนี่ยใส่เป็น rune ความเร็วทำให้มันใช้ mana เริ่มต้นศูนย์เท่านั้นใน turn แรก บอกเลยว่าการ์ดใบนี้ขึ้นมือมาเมื่อไหร่ใช้ได้เลยทันที และหิน skill นะครับ เป็นหิน skill ที่ combo คอปเปอร์ครับผม หิน skill โคนามิยะผมนะครับ ทุกครั้งที่เราใช้ skill ตัวนี้จะเพิ่ม Defense Level หนึ่งเติมให้กับพรรคพวกทำให้คอปเปอร์ของผมเนี่ยมี Defense มากกว่าคนอื่นแน่นอนทุกครั้งที่ผมเบิ้ลการ์ด เรายิ่งเบิ้ลการ์ดบ่อยเท่าไหร่ Defense เราก็ยิ่งเพิ่มขึ้นเท่านั้น อันนี้ก็เป็นตัวละคร combo นะครับ ถ้าเกิดคุณอยากจะใช้คอปเปอร์เบิ้ลการ์ดเนี่ย คุณควรจะมีโคนามิยะหินสีเขียวด้วย ไม่งั้นเนี่ยอาจจะประสิทธิภาพ drop ลง โอเคครับผม ต่อไปนะครับก็เป็นตัวล้าง buff นะครับอาเอเลนอร์ก็ว่ากันไปเพราะว่าเราเจอทีมเผาเนี่ยเราก็ต้องมีตัวละครนี้อยู่แล้วเนาะ แล้วก็ตัวละครสำคัญที่สุดของตัวละครทีมคอปเปอร์นะครับแชนนอนขาดไม่ได้เลยนะครับ ตัวนี้คือสำคัญที่สุดแล้วนะครับของแชนนอนเพิ่ม Attack Level หนึ่ง และ Defense Level สอง ครับ Defense Level สอง เนี่ยก็จะเพิ่ม Defense ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ซึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเป็นอะไรที่เยอะมากๆ และทำให้ตัวละครของคอปเปอร์เข้าเงื่อนไขได้ง่ายมาก เป็นอะไรที่แทบจะบังคับเลยว่าถ้าคุณเล่นคอปเปอร์ main เนี่ยคุณจะต้องมีแชนนอนอยู่ในทีมด้วยครับแชนนอนผมก็จะใช้เป็น Rune Swift เช่นเดียวกันนะครับทำให้เปิดตัวได้ไวใช้ mana น้อยครับ ใช้ mana แค่หนึ่งเท่านั้นเอง แล้วก็ตัวละครหิน skill เนี่ยก็จะเป็นหิน skill เพิ่มระยะเวลา Attack และก็ Defense นานขึ้นอีก สาม วินาที คือยิ่ง Defense อยู่กับเรานานเท่าไหร่อะคอปเปอร์แล้วก็สามารถทุบได้นานขึ้นเท่านั้นนะครับ คือบางทีเราก็ต้องกะจังหวะไง แบบเราจะไปใช้สุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ การที่เรามี skill เนี้ยใช้ได้นานอีก สาม วินาทีก็ช่วยได้เยอะ แล้วก็ตัวสุดท้ายของเราครับ ตัว main damage ของเรานะ เป็นตัวละครคอปเปอร์นั่นเอง อธิบายไปแล้ว ค่า Defense ยิ่งเยอะ ยิ่งทุบแรง Defense มากกว่าศัตรู ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่ ความเสียหายไม่สนพลังป้องกัน ส่วนตัวสุดท้ายเนี่ยผมใช้เป็นทากาลอสนะครับ เพราะว่าตัวละครของคอปเปอร์เนี่ย ข้อเสียของมันเลยก็คือมันเป็นตัวละครธาตุลม มันทุบธาตุลมด้วยกันแรง มันทุบธาตุน้ำด้วยกันแรง แต่ถ้ามันเจอธาตุไฟอ่ะ มันตีไม่เข้า ดังนั้นเนี่ยคุณควรจะมีตัวละครตีเดี่ยวที่เอาไว้เก็บพวกธาตุไฟด้วยอย่างน้อยหนึ่งตัว ซึ่งในที่นี้เนี่ยผมก็จะใส่เป็นตัวละครทากาลอสเข้ามา คุณอาจจะใส่เป็นตัวอื่นก็ได้อย่างคารี หรืออาจจะเป็นตัวของโซเฟีย ก็แล้วแต่เลย แต่ในที่นี้ผมจะใส่เป็นตัวทากาลอสนะครับ เพราะว่าทากาลอสเนี่ยมีความสามารถที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยติดมึนงง สามารถใช้เคาน์เตอร์พวกตัวละคร late game อย่างชานได้ อย่างเคเมนูได้ อ่ามัน stun นะครับ เนี่ยตัวผมก็เลยใส่เป็นลำดับเบอร์แปดนะ เป็นลำดับสุดท้าย การ์ดคาถาครับ ก็ใช้เป็นการ์ด heal transfer แล้วก็ Weakness Find ตามลำดับ มา เดี๋ยววันนี้เราจะให้เพื่อนๆได้ดู rank เกมของผมกัน สอง เกมสุดท้ายที่ทำให้ผมขึ้นสู่ rank สี่พัน ครับ นี่ก็เป็นบันทึกข้อมูลการต่อสู้ล่าสุดเลยนะ นี่จะเป็น สอง เกมสุดท้ายนะครับที่ผมชนะมา มาเราไปดูรอบแรกกันเลยดีกว่า ทีมคอปเปอร์ครับผม เจอกับลูเซน วันนี้เนี่ยก็จะเป็นการอวยล้วนๆนะครับ <laughs> สำหรับใครที่เล่นทีมคอปเปอร์อยู่แล้วเนี่ยยังเล่นแล้วยังเล่นไม่คล่องเนี่ยคุณสามารถดูผมเล่นได้คร่าวๆนะ ถึงแม้ว่าหิน skill ผมเนี่ยมันอาจจะค่อนข้างสมบูรณ์แล้วก็ตาม คือหิน skill ของผมเนี่ยถูกทำมาเพื่อทีมคอปเปอร์โดยเฉพาะนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันเป็นรูปแบบไต่ rank ไง มันก็จะจริงจังหน่อย โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่ากับการเล่นคอปเปอร์ไต่ rank ครับผมโอเคครับ เปิดเริ่มมานะครับ อันนี้เราสามารถ pause ได้เลยนะ ซึ่งผมจะอธิบายเป็นช็อตๆได้เลยนะครับโอเคครับ ฝั่งตรงข้ามเนี่ย เป็นตัวละครหมีแถวหน้า เราก็เลยใช้ตัวละครทากาลอสนะครับ โจมตีเปิดไปก่อนเลย เพราะว่าการ์ดขึ้นมือของเราเนี่ย ถึงแม้ว่าเราจะมีคอปเปอร์แล้วเนี่ย แต่ว่าเรายังไม่สามารถใช้คอปเปอร์ได้นะครับ เราจะต้องรอเงื่อนไขของตัวละครแชนนอนขึ้นมาก่อน ซึ่งช่วยทำให้คอปเปอร์เนี่ยทำให้ defense เยอะกว่าศัตรูนะครับ เราก็จะเปิดไปเลยครับ ฝั่งตรงข้ามก็ buff speed มาครับ เป็น combo chain ซี ซี ของตัวฝั่งอาลูเซนนะครับ เขาก็จะ buff attack ของเขานะครับ เป็นเมแกนตามด้วยเบอร์นาร์ดเนี่ย chain ซี ซี attack อ่า speed level สามละ จังหวะนี้นะครับเราเห็นแล้วว่าว่าศัตรูเนี่ยเล่นลูเซนนะครับผมก็เลยใจเย็นๆนะไม่รีบอะไรมาแล้วครับแชนนอน พอแชนนอนมาเนี่ย ฝั่งตรงข้ามใช้ skill เผามาเลยครับทำให้เราเนี่ย ยังไม่สามารถรีบใช้ skill อะไรได้นะ เราต้องส่ง transfer เขากลับไปก่อน นี่ครับผมรีบกดเลยนะเพราะผมเชื่อว่าช่วงแรกเนี่ย transfer ขึ้นมือน้อยมากคือมันเป็นความเสี่ยงเหมือนกันนะแต่ผมเสี่ยงดวงไงผมเชื่อว่า transfer เนี่ยจะไม่ขึ้นมือไวเกินซึ่งก็เป็นอย่างที่เห็นครับคุณสามารถดูการ์ดศัตรูได้ที่ขวาบนนะเขายังไม่มี transfer กลับมาครับทำให้เราเนี่ยสามารถใช้ transfer กลับไปใส่ damage ใส่เขาได้เต็มๆเลยนะแล้วก็ผมก็กำลังจะเริ่ม combo แล้วครับ มาครับคอปเปอร์ทุบตู้มหนึ่ง สองพัน damage อะธาตุน้ำอะเมแกนโดน สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ damage อะคือแรงมากและก็ combo ครับตัวละครโคนามิยะครับคุณจะเห็นว่าตอนนี้โล่ของตัว อ่าคอปเปอร์ผมเนี่ยมันยังเป็นเลเวลสองอยู่ก็คือ buff defense level สองแต่ว่าโคนามิยะผมเนี่ยมีการ์ดหิน skill ที่ช่วยให้เพิ่ม defense level หนึ่งครับ กลายเป็นเลเวลสามครับตอนนี้คอปเปอร์ผมเนี่ย defense level สามบวก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บอกเลยว่า defense มหาศาลมากๆทุบหน้าพังครับ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยใช้ skill พยายามสับการ์ดเรานะแต่ว่าไม่ทันแล้วครับทุบทีเดียวหายไปเลยครับเมแกนเหลือแค่นกน้อยๆตัวเดียวนะครับ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยรีบทำการใส่การ์ด อ่า Giant Warrior ให้ตัวลูเซนเลยนะครับเขาบอกรอไม่ได้แล้วครับเขาต้องรีบ burst ใส่เรานะ แต่เหมือนว่า mana เขาจะไหลช้าเกินไปครับเนี่ย mana เขาเนี่ยไม่พอนะถึงแม้ว่าลูเซนเขาเนี่ยจะ ใช้ mana แค่ห้านะครับจากการ์ด Giant Warrior แต่อย่างที่ผมเคยบอกไปว่าลูเซนเนี่ยเป็นตัวละครที่คุณควรจะมีหินเขียวก่อน ไม่งั้นเนี่ยจะเล่น combo ยากคุณได้ไปดูวิดีโอผมล่าสุดแล้วใช่ไหมวิดีโอไกด์ลูเซนอ่ะเออ mana ห้ากับ mana หกอ่ะต่างกันเยอะมากนะครับซึ่งอันนี้ก็เช่นเดียวกันฝั่งตรงข้ามนะครับไม่ใช่ลูเซนหินเขียวเป็นลูเซนธรรมดาดังนั้นเนี่ย mana ช้ากว่าเราแค่นิดเดียวเนี่ยเสียเปรียบมากๆเลยครับโอเคครับเขาโจมตีเข้ามานะครับ ไม่แรงอย่างที่คิดนะเราก็ทำการประคองทีมไปครับด้วยการกด heal ครับเวลาคุณเจอทีมลูเซนเนี่ยคุณต้อง heal สู้เว้ย คุณต้องวัดดวงเลยว่าลูเซนเขาจะแรงกว่า heal ของเราหรือเปล่าเพราะว่าถ้าคุณเผลอไปบุกสุ่มสี่สุ่มห้าเนี่ยคุณอาจจะเจอลูเซนปาไพ่จนหมดทีมได้เลยครับ เนี่ยครับผมก็พยายาม heal สู้ไปเรื่อยๆนะ เพราะว่าเราใกล้ถึงเขาแล้วครับ มาครับตอนนี้การ์ดลูเซนเขาไม่ขึ้นมือแล้วนะเป็นโอกาสบุกของเรา ไปครับคอปเปอร์ทุบตูมคุณไม่เห็นไหมถึงแม้ว่าจะเป็นธาตุลมเนี่ยก็โดนแรงนะครับโดนเป็นพันเลยนะทั้งแถวเลย ไปครับเราทำการล้างสถานะนะซึ่งเป็นจังหวะพอดีกับที่เขาเนี่ยโลกๆแล้วก็ใช้ตัวละครบาเลต้าเนี่ย กด skill มาพอดี ครับเบิ้ลการ์ดขึ้นมา เรียบร้อยครับฝั่งตรงข้ามนี่คือไม่สู้ต่อแล้วนะคือรู้เลยว่าแพ้แล้วครับเพราะว่าการ์ดลูเซนเขาไม่ขึ้นมือการ์ดไพ่ Giant Warrior เขากำลังจะหมดเวลาและผมคอปเปอร์เลเวลสามแล้ว defense ทุบทีเดียวยังไงก็หมดทางสู้แล้วครับฝั่งตรงข้ามเนี่ยเล่นเป็นทีม main ลูเซนเป็นหลักนะถ้าลูเซนตายคือ damage จบแล้วครับไม่เหลือแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็นเกมแรกที่ผมเนี่ยเกือบถึง สี่พัน แล้วแล้วเรามาดูเกมสุดท้ายของผมกันครับเกมนี้ผมบอกเลยว่าสนุกมาก เป็นเกมที่สนุกสุดๆไปเลย ส่วนใครที่อยากดูบรรยากาศการไต่ rank ขึ้น สี่พัน นะครับ คุณสามารถไปดูได้ที่แฟนเพจผมเลยนะ ผมเพิ่งเล่นไปเมื่อวานนี้เองสดๆเลย มาเกมสุดท้ายครับ ก่อนที่เราจะขึ้น สี่พัน ด้วยทีมคอปเปอร์ของผมนะครับ โอ้เมื่อวานนี่คือแบบลุ้นมากๆเลยว่าจะชนะยังไงนะครับ เพราะว่าคุณเข้าใจป่ะว่ามันเป็นเกมสุดท้ายเนี่ยคุณเห็นแต้มผมป่ะ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ถ้าผมชนะเกมนี้ผมจะขึ้น สี่พัน ครับ และผมก็ลุยด้วยทีมเดิมนะครับคอปเปอร์ของผมนั่นเอง ฝั่งตรงข้ามนะครับ เจอทีมเผาเต็มรูปแบบเลยนะ เผาและเป็นการเผาการ์ดด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่เผา ซี ซี อย่างเดียว มาครับ ฝั่งตรงข้าม boost speed มาครับ เราก็ boost speed ขึ้นเช่นกันนะครับ เพราะว่าการ์ดขึ้นมือของผมรอบนี้เนี่ยค่อนข้างแย่เลย คือไม่มีคอปเปอร์ขึ้นมือเลย ไม่มีแชนนอนด้วย ทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะได้โอกาสที่จะบุกก่อนครับผม โอเคครับเขาล้างการ์ดเราอย่างรวดเร็วนะ ดีนะที่ว่าเรากดการ์ดไวครับ โอเคครับ เราก็จะบุกไปเรื่อยๆนะ การ์ดคอปเปอร์เราขึ้นมือก็จริงครับ แต่ว่าเรายังไม่สามารถบุกได้นะ เพราะว่าเรายังไม่มีแชนนอนนะครับทำให้เงื่อนไขของคอปเปอร์เราเนี่ย defense อาจจะยังไม่มากพอที่จะทะลุเขานะครับ ฝั่งตรงข้าม chain ซี ซี นะครับ speed level สามแล้ว ฝั่งเราก็ทำเช่นเดียวกันครับ ทำการ chain ซี ซี เหมือนกัน แต่ว่าเราจะต้องรอฝั่งตรงข้ามเนี่ยใช้ skill มาก่อนนะครับ โอเคครับ ฝั่งตรงข้ามใช้ skill เผามาแล้ว เรารีบใช้ skill เอลินอร์ล้างเลยครับ เรารู้ว่าฝั่งตรงข้ามเป็นทีมเผาเต็มรูปแบบนะ เราจึงต้องค่อยๆใจเย็นๆครับ รอนะครับ เห็นไหมผมใช้เอลินอร์เนี่ย เบิ้ลการ์ดกับโคนามิยะเลยนะครับ ไม่ได้รีบใช้ combo คอปเปอร์แต่อย่างใดนะ คือเราเน้นล้างสถานะก่อนนะครับ คุณเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ย เจอเราล้างตลอดเวลาเลยทำให้เนี่ยเราไม่ติดสถานะนะครับ แต่ว่ารูปเกมของเรากำลังเสียเปรียบครับ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยยังเต็มหมดเลยทั้งห้าตัว คือแถวหน้าเขายังไม่ตายสักตัวเลย ผมโดนหมีกัดไปละ ตอนนี้เป็นโอกาสสำคัญแล้วครับที่เราจะบุกนะครับ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยใช้ combo ใหญ่ไปแล้ว combo ใหญ่ก็คือตัวบาเลต้าคู่กับโคนามิยะ ตอนนี้สองการ์ดไปนั้นเนี่ยน่าจะยังไม่ขึ้นมือสักพักหนึ่ง เราก็ทำการ buff แชนนอนเข้ามาครับ เพิ่ม defense เป็นเลเวลสาม แล้วก็จู่โจมด้วยคอปเปอร์ครับผม ตูมนี่คือคุณดู defense damage ที่ขึ้นมาเนี่ย นี่คือตัวละครธาตุลม ธาตุลมธาตุไฟโดนนะครับ คือโดนทีเดียวแบบเป็นข้อเลยนะ คือลดโคตรแรง คือแรงพอๆกับลาพิษน้ำอ่ะ ผมพูดเลยว่าแรงมาก ฝั่งตรงข้ามเนี่ยล้างการ์ดเราอย่างนั้นนะครับ ลด speed กันจุกๆเลยครับ เกมนี้เนี่ยสนุกมาก ผมก็ chain ซี ซี ไปเรื่อยๆนะ คุณเห็นว่าเนี่ยผมใช้ skill เนี่ย มัน chain ซี ซี นะครับ มันไม่ได้แบบว่าใช้มั่วๆนะ คือ speed ของผมเนี่ยจะเลเวลสามแล้วก็ attack ผมจะเลเวลสามตลอดเวลานะครับ เพื่อไม่ให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ย โจมตีเราได้ไวเกิน เนี่ยคือผมเห็นไหม speed กำลังจะหมดนะครับ ผมก็กดเบอร์หนานะครับ speed ก็จะ up เป็นเลเวลสามต่อเหมือนเดิม เดี๋ยว Attack เรากำลังจะใกล้หมดนะครับ ผมก็จะกดเมแกนนะครับทำให้ Attack เราเป็นเลเวลสามเหมือนเดิม แต่ว่าเราก็ต้องล้างการ์ดไปด้วยนะ ไปในตัว ตรงนี้เนี่ยเราก็พยายาม chain ซี ซี ไปตลอดเวลาครับ ฝั่งตรงข้ามก็พยายามเผาเรามาเรื่อยๆนะ โอเคครับ เรา chain ซี ซี เรียบร้อยนะครับ Attack เรากลับมาเป็นเลเวลสามอีกแล้ว แต่ว่าเรายังบุกไม่ได้นะครับ เพราะว่าแชนนอนยังไม่ขึ้นมือนะ ตอนนี้เราก็ได้แต่รอครับ อ่า ฝั่งตรงข้ามเผามาเลยนะครับ แต่ว่าบังเอิญรอบนี้เรามี transfer นะครับ เราทำการใช้การ์ด Weakness Find ก่อน อ่า ตรงนี้เนี่ย คือผมอ่ะไม่รู้นะครับว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีการ์ดแก้อะไรบ้าง ผมเลยเลือกที่จะใช้ Weakness Find ไปก่อน คือการ Weakness Find ที่เราใช้ Weakness Find เนี่ย มันจะบล็อกเอฟเฟกต์เสริมพลังต่างๆ ทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถหยุดการ transfer ของผมได้ครับ ผมบล็อกเอฟเฟกต์ไปก่อนเลย แล้วค่อยส่ง transfer ไปครับ แต่ว่าเป็นความผิดพลาดของผมเองครับ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีการ์ด Soul Clean นะครับ เราก็เลยเสียในส่วนของตัวการ์ด transfer ไปฟรีๆเลยนะ เขาล้างสถานะได้หมดเลย เป็นเกมที่ดูเดือดมากจริง ดูเดือดมากๆ โอเคครับ ผมทำการต้องเริ่ม combo แล้วครับ แชนนอนครับผม เราจะตั้งรับอย่างเดียวไม่ได้นะครับ เราต้องบุกบ้างนะครับ ตามด้วยคอปเปอร์ครับ ทุบไป ตูม พันสองร้อย damage ครับ ธาตุลมโดนนะครับ ก็คือ พันสองร้อย นี่คือไม่เบานะครับ ถือว่าแรงมากๆ แต่ว่าตัวสุดท้ายเนี่ยเป็นธาตุไฟแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเป็นธาตุไฟเนี่ยคุณก็ต้องแบบคิดดีๆนะครับ ว่าจะใช้ตัวละครอะไรโจมตี ซึ่งในที่นี้เนี่ยผมก็เพิ่มพยายามเลี้ยง defense ของคอปเปอร์ไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเราโดนล้างการ์ดหนักมาก ฝั่งตรงข้ามเผามาอีกแล้ว ไม่มีทางเลือกครับ เราจะต้องกด heal สถานะก่อนนะ โอ้ดูเดือดมากจริงๆ ผมบอกเลยว่าเกมนี้เป็นเกมที่มันมากๆ ไปครับ ฝั่งตรงข้ามล้างพยายามไม่ให้เรา heal นะครับ กดตัวของ อาร์ Flame Strike มา เราไม่สามารถ heal ได้ครับ แต่ว่าโชคยังดีครับที่โคนามิยะเรายังไม่ตายนะครับ ผมกดโคนามิยะเบิ้ลขึ้นมานะครับทำให้เราสามารถใช้การ์ดของตัวเอลินอร์ได้อีกรอบหนึ่ง เป็นเฮือกสุดท้ายเลยครับ ก่อนที่เขาจะโจมตีเข้ามา เนี่ยครับ เรากดเอลินอร์ล้าง buff นะครับฝั่งตรงข้ามนี่คือเต็มที่เลยครับ คือแบบพยายามจะเผาเราสุดชีวิตเลยครับ เพราะว่าเงื่อนไขของเขาเนี่ยกำลังจะหมดลง ปาเลต้าเขาตายเมื่อไหร่ เราชนะทันทีนะครับ เราเห็นโอกาสนี้แล้วครับ ใช้การ์ดแชนนอนเพิ่มขึ้นมา แต่ว่ามันเป็นจังหวะดีเหมือนกันเลยครับ ที่เราเนี่ยใกล้จะชนะแล้ว เราเลยเพิ่ม speed ไปก่อนครับ จังหวะเนี้ยเป็นจังหวะที่เขาอ่ะพยายามที่จะโจมตีด้วยบาเลต้ากับโคนามิยะอีกรอบนึง คือมันช่วงท้ายเกมนึงไงเขาจะเบิ้ลการ์ดอ่าตัวโคนามิยะกับบาเลต้ารัวๆ ผมเลยตัดสินใจครับ ไม่ใช้คอปเปอร์นะครับ และโจมตีด้วยตัวของทากาลอสนะครับ ปิดงานไปเลยเพราะว่าไม่ไหวแล้ว มันเผาบ่อยเหลือเกิน ซึ่งทากาลอสผมก็ skill ทีเดียวตัวแตกไปเลยครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นเหลือรอบสุดท้ายแล้ว ถ้าเขาสามารถจัดการตัวละครอ่าเอเลนอร์ผมได้เนี่ยเขายังมีโอกาสชนะอยู่ เพราะว่าเขายังมีการ์ดใบสุดท้ายครับ spoil นะครับ ช่วยติดพิษทีมทั้งทีมได้ แต่ไม่สำเร็จครับ เพราะว่าการ์ดของผมเนี่ยขึ้นมือพอดี ก็คือโซคีนครับ แล้วผมก็สามารถรอดการโจมตีสุดท้ายของเขามาได้นะ แล้วก็จบเกมแล้วครับ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่เหลือตัวโจมตีแล้วนะครับ ก็กดยอมแพ้ไป เป็นเกมไต่ rank สุดท้ายของผมนะ ที่ขึ้น rank สี่พัน ได้ด้วยทีมคอปเปอร์นะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เฉพาะทางมากๆนะครับ แล้วก็สนุกมากๆเช่นเดียวกัน มาเราไปดูข้อดีข้อเสียของตัวละครคอปเปอร์ท้ายคลิปกันดีกว่านะครับว่ามันเก่งยังไงนะครับ แล้วก็มีรูปแบบในการเล่นประมาณไหน อ่ะข้อดีเลยก็คือตัวละครนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่เก่งตาม status เมินพลังป้องกัน คุณสามารถต่อกรกับธาตุน้ำได้อย่างสบายเลยธาตุน้ำเนี่ยผมพูดเลยว่าเจอคอปเปอร์ทุบอะสามทีแตกหมด จะเป็นลาพิษน้ำตัวแบกของใครหลายๆคน หรือแม้แต่จะเป็นตัวละครชาญที่เป็นตัวละครธาตุแสง ตัวละครคอปเปอร์เนี่ยถ้า defense เยอะๆทุบแรงมากๆ คือทะลวงแบบไวจัดเลย combo ก็ทำได้ไม่ง่ายไม่ยาก ส่วนข้อเสียของคอปเปอร์หลักๆเลยครับ เนื่องด้วยที่ว่ามันเฉพาะทางเงื่อนไขในการเล่นของมันเนี่ยเยอะ คือคุณจะต้อง buff แชนนอนก่อน คุณจะต้อง buff ให้ตัวละครคอปเปอร์ defense เยอะก่อน คุณมีโอกาสที่จะเจอตัวละครแพ้ทางอย่างตัวละครนี้ได้ครับ โซฮาครับผม อ่าสำหรับตัวละครโซฮาเนี่ยผมก็เพิ่งไกด์ไปตัวละครล่าสุดใช่ไหมว่ามันมีความสามารถพิเศษก็คือ มันสามารถขโมย buff ของเป้าหมายได้ ซึ่งถ้าคุณเล่นคอปเปอร์เนี่ย คุณจะต้อง buff แชนนอนก่อน เพื่อให้คอปเปอร์เนี่ยมี defense มากกว่าคนอื่น แต่ว่าตัวละครโซฮาเนี่ยสามารถขโมย buff defense มาให้ทีมตัวเองได้ครับ พอ buff defense ถูกขโมยไปเนี่ย ตัวละครคอปเปอร์เนี่ยก็จะหยุดชะงักเลยครับ เพราะว่าคุณไม่สามารถที่จะใช้ skill Hammer Crash ใส่ได้ เพราะฝั่งตรงข้ามก็มี defense level สองเหมือนกัน ทำให้การบุกของคุณเนี่ยยากขึ้นไปอีก มันก็เลยกลายเป็นเงื่อนไขที่ว่าทำไมผมถึงต้องมีการ์ดโคนามิยะที่มีการ์ดหินเขียวด้วย เพราะการ์ดหินเขียวเนี่ยมันจะช่วยเพิ่ม defense level หนึ่งให้ทำให้เราเนี่ยสามารถผ่านเงื่อนไขของตัวละครโซฮาไปได้ ถ้าตัวละครโซฮาเนี่ยขโมย buff defense level สองไปแล้วเราไม่มีการ์ดโคนามิยะหินเขียวก้อนนี้นะครับบอกเลยว่าเจ๊งครับเนี่ย defense level หนึ่งคือคอปเปอร์ก็จะง่อยแดกไปเลยทันทีนะครับทำอะไรไม่ได้เลยนะ การที่คุณเลือกที่จะเล่นทีมคอปเปอร์เนี่ยก็ต้องระวังตัวโซฮาไว้ให้ดีเลย อันตรายมากๆ แล้วก็ข้อเสียที่สองนะครับคือตัวละครนี้เป็นตัวละครที่เก่งตาม status ผมบอกเลยคอปเปอร์เลเวลเจ็ดเลเวลแปดอะเล่นไม่ได้ อย่างน้อยที่สุดเลยเลเวลเก้าขั้นต่ำ rune ต้องแน่น ทุกอย่างต้องเป๊ะ เพราะว่าผมไปทดสอบมาแล้ว ระหว่าง defense สองร้อย แบบไม่ใส่ rune เลยเนี่ย ทุบประมาณ แปดร้อย เก้าร้อยเองครับ แบบไม่คิด defense แต่ว่าพอคุณใส่ rune defense เพิ่มขึ้นมาเนี่ยประมาณ หกสิบ เนี่ย ทุบขึ้นมาจาก แปดร้อยอ่ะเป็นประมาณพันกว่าเลยนะ คือมันพึ่ง rune กับเพิ่ม status เยอะมากดังนั้นตัวละครคอปเปอร์เนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ ถ้าคุณคิดอยากจะเล่นหรือคุณชื่นชอบมัน คุณจะต้องอัดมันเต็มเหนียวเลยเหมือนตัวละครลูเซนนั่นแหละ ตัวละครลูเซนเนี่ยคือเวลาคุณอยากเล่นคุณก็ต้องใส่ของให้มันเต็มเหนียวเช่นเดียวกัน เช่นเดียวกันกับตัวละครคอปเปอร์ครับ ถ้าคุณอยากจะให้ตัวละครนี้สามารถแบกทีมคุณได้เนี่ย คุณจะต้องใช้ตัวละครนี้ให้ status สูงที่สุด แล้วก็ข้อเสียสุดท้ายเลยครับ ก็คือตัวละครนี้เป็นธาตุลมนะครับ มันทุบตัวละครธาตุไฟไม่เข้านะครับ คือง่ายๆคุณไปเจอตัวละครธาตุไฟอ่ะอย่างเคเมนูอ่ะ เคเมนูบอกอ่ะทุบมาเลย ทุบจนเปื่อยเลย ทุบไม่เข้าครับ คุณควรจะหาคู่หูที่สามารถจัดการตัวละครธาตุไฟติดกับคอปเปอร์ไว้ด้วยนะครับ ก็หลายๆตัวที่ ใส่ได้นะ คุณอาจจะใช้เป็นตัวละครทากาลอสเหมือนผมก็ได้ เอาไว้เป็นคู่หูดูโอคู่กับตัวละครคอปเปอร์ หรือคุณอาจจะใช้เป็นโซเฟียก็ได้ เป็นธาตุลม แต่ว่าถ้าธาตุลมเยอะเกินไปเนี่ย มันก็จะเยอะไปหน่อยใช่ไหมเพราะว่าตัวของ คอปเปอร์เนี่ยเป็นธาตุลมอยู่แล้ว แต่ว่าโซเฟียมันเป้าหมายเดี่ยวแรงไงคุณอาจจะใช้เป็นตัวละครอย่างหัวหอมก็ได้ คารีนะครับ ก็ตีเดี่ยวแรงมากเช่นเดียวกัน แต่ว่าคารีกับทากาลอสเนี่ย คารีจะเลือดน้อยกว่าทากาลอสนะครับ ก็เลือกตามสถานการณ์เอา สุดท้ายก็ ขอให้ทุกคนโชคดีในซีซั่นสุดท้ายนะครับ อีกแค่ไม่กี่ชั่วโมงเนี่ย อีกแค่ หก ชั่วโมงเท่านั้นเอง จะปิดซีซั่นแล้ว ใครที่ยังไม่ถึงนะครับ ก็ไต่ rank กันต่อได้ ส่วนใครที่ชื่นชอบตัวละครคอปเปอร์นะครับ แล้วก็ชื่นชอบวิดีโอนี้นะครับ สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วพบกันต่อไปตัวละครต่อไปซีซั่นหน้านะครับ ก็จะเป็นซีซั่นใหม่นะครับ rank รีแล้ว แล้วเจอกันครับผม สวัสดีครับ